สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตแปลงใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เราเพิ่งเปิดขายวันนี้ค่ะ ตุ๊กอยู่ที่แปลง D18 เนื้อที่ 402 ตารางวาราคาตารางวาละ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนหากจะซื้อผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะสำหรับแปลง D18 คลอง 22 องครักษ์นครนายกเฟสด้านในนะคะ หน้าแปลงนะคะเนี่ยค่ะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ถนนหน้าแปลงก็เป็นถนนทางสาธารณะแล้วนะคะเนี่ยค่ะสำหรับแปลง D18 นี้นะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ ใกล้มสวองครักษ์ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ใกล้กับแปลงนาสวนพระองค์นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเย็นอากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลนะคะทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ หรือจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลานก็ได้นะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กที่เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ สวัสดีค่ะ